สวัสดีค่ะ สวัสดีคนวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์จิตแจ่มใสดวงรายสัปดาห์หลับตาหยิบไพ่กันเลย วันที่9ถึง16 ดวงจะเป็นอย่างไร ไพ่ยิปซีกำลังจะตอบนะอะ มีเรื่องของการจบ จบแบบจบนะ สวยไม่สวยไม่รู้ จริงๆ อาจารย์จะบอกว่าการจบการเริ่มต้นใหม่ บางครั้งมันไม่จำเป็นต้องจบสวยหรอก คือถ้ามันจบสวยไม่ได้ก็ทำยังไงก็ได้ให้มันจบ แล้วต่างคนต่างไป ไพ่ที่เสียคือไพ่ใบนี้ค่ะ10ดาบ แต่6ถ้วยดี มนุษย์เจ้าสำราญดี ทำทุกอย่างให้มันเป็นศูนย์ เมื่อทุกอย่างมันเป็นศูนย์ เราจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ได้10ดาบหมายถึงการพลัดพรากสูญเสียก็ได้ ช่วงนี้อาจจะได้ไปงานศพ อาจจะได้ไปงานขาวดำ มีการจากพราก มีการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก อีกอย่างหนึ่งหมายถึงความไว้วางใจ มันเป็นไพ่แทงข้างหลัง อย่าไว้ใจใครเยอะ ทำดีไม่ได้ดีก็ไม่ต้องทำดีนะคะ ดูคนด้วย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะซาบซึ้งในความช่วยเหลือของคุณเสมอไป อีกเรื่องหนึ่งทำอะไรขอให้รอบคอบ การงาน ความรับผิดชอบ ความใส่ใจ ตรวจสอบตรวจเช็ค ไพ่ใบนี้หมายถึงความผิดพลาด เรื่องต่อมาคือการโดนโกง การถูกหลอก ต้องระวัง ความไว้วางใจ ใช้ได้ทั้งกับลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงาน และใช้ได้เรื่องของความรัก เราก็ไม่รู้เนาะ ยังไงดี อาจารย์ว่าความรักอะ มันเหมือนจะจบ แต่ทำไมมันเหมือนจะพบกันใหม่ ไพ่ใบนี้คือโดนแทงข้างหลัง ไพ่ใบนี้คือมนุษย์เจ้าสำราญลันลาหาความสุข ไร้ความรับผิดชอบ เหมือนต่างคนต่างอยู่ เหมือนต่างคนต่างไป แต่ไพ่ใบนี้กลับมาคืนดีกัน หมายความว่าไงหรอ อย่าทำอะไรให้มันวุ่นวายซับซ้อน ถ้าเจ็บแล้วไม่จำ ก็จะเจ็บซ้ำๆนะ สำหรับคนมีคู่ สำหรับคนโสด รักข้ามรุ่น รักต่างวัย 6ถ้วยเนี่ยคือความต่างนะ แต่อาจารย์ก็จะบอกตรงๆนะว่าไม่ใช่ประเด็น จะต่างชาติต่างภาษาข้ามรุ่นต่างวัย อยู่ด้วยกันได้เป็นพอ บางคนอาจจะมีเรื่องของคนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ คนเก่ากลับมาง้อ ไม่ต้องรีบ ให้อิสระกับตัวเองได้เต็มที่ คนโสดเนี่ยโคตรจะดี ใช้ชีวิตไป อยากไปไหนไป อยากทำอะไรทำ มันไม่มีพันธะมันไม่มีภาระ
ออเดอร์มาแล้ว
มันไม่มีพันธะภาระเนี่ย มันอยากไปไหนก็ไปได้หมด ถ้าอยู่ในที่ทำงานเดิมแล้วเจอแต่คนไม่ดี นิสัยไม่ดี คนแทงข้างหลังคนไม่น่ารัก ถึงเวลาต้องออกไปเผชิญโลกกว้างแล้ว มีข้อเสนอมีโอกาสมีตัวเลือกที่ดีกว่าเข้ามาก็จบก็ไปซะ อย่ารอ โอกาสไม่ได้มีมาบ่อยๆ การจะกลับบ้านเกิด การจะกลับบ้านเก่า กลับไปในที่ที่เรารู้สึกอบอุ่นและสบายใจไปได้ ไปท่องโลกกว้าง ไปทำงานเมืองนอก อยากไปเผชิญโลกกว้าง อยากลองอะไรใหม่ๆ ไปได้ อยากเป็นดารานักร้อง อยากเป็นศิลปิน อยากเปิดร้านเหล้า อยากทำงานกลางคืน ทำได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย การงานใครยังอยู่ที่เดิม ระวังศัตรู สิ่งที่มองไม่เห็น คนที่ไม่รู้หน้าไม่รู้ใจ หรือแม้แต่ความผิดพลาดของตัวเราเอง ต้องระวัง ส่วนคนที่อยากลองไปสอบ อยากลองสิ่งใหม่อะไรใหม่ๆ อยากทำตามใจ อยากทำตามฝัน ไปได้เลย ใครที่รอเอกสาร ใครที่รอสัญญา ใครที่รอโอกาส ใครที่รอข่าวดี ถือว่าใช้ได้ มีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานสอบได้สอบติด ย้ำเรื่องของความรอบคอบ ความรอบคอบอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการเงิน 10 ดาบเนี่ยระวังมิจฉาชีพ ระวังคอลเซ็นเตอร์ มันมีอะไรที่เราไม่รู้อะ เสี่ยงเกินไปก็ไม่ดีนะ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงการลงทุนก็ได้ หมายถึงการใช้เงินเพื่อความเสี่ยงก็ได้ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง เสี่ยงแล้วหมดตัวไหมล่ะ ถ้าเสี่ยงแล้วหมดตัว จะเสี่ยงเหรอ เข้าใจไหม เสี่ยงเสี่ยงได้ แต่เอาให้ตัวเองไม่เดือดร้อนจนเกินไป ถ้าเสี่ยงแล้วโดนหลอกโดนโกงแล้วหมดเนื้อหมดตัวล่ะ ตายทั้งเป็นนะจ๊ะ ย้ำเตือนนะคะ มีโอกาสถูกหวย มีโอกาสได้โชคได้ลาภ มีโอกาสได้มรดก อย่างแรกเลยนะ เลขเหรียญเลขมงคล 106 งวดนี้มี0ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามี0คิดว่ามี0 106เนี่ย บางครั้งอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเลขอายุคนตาย คนตายให้โชคให้ลาภ คนตายมาเข้าฝัน ฝันเห็นผี ฝันร้าย นี่คือเรื่องที่หนึ่ง อย่างที่สองเป็นเรื่องของมรดก การแบ่งสรรปันส่วน การแบ่งสรรทรัพย์สินทรัพย์สมบัติ แต่เป็นทุกขลาภนะ ทุกขลาภอย่างที่หนึ่งคือมรดกจากความตาย มีคนตายแล้วเราได้แบ่งมรดกกับเขา อย่างที่สอง ตัวเราเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อ สำหรับคนที่ ได้เงินเยียวยา ได้เงินชดเชย หรือได้เงินประกัน ก็อาจจะได้เช่นกันตามนั้นเป็นทุกขลาภหรือเลขห้อง เลขเตียง เลขใบนัด อะไรพวกนั้นจะให้โชคให้ลาภช่วงนี้ ลูกน้องบริวารที่เกี่ยวข้องกับการเงิน สมมติเป็นเจ้านายเนาะเราเป็นเจ้าของร้านเราต้องจ้างลูกน้อง ตรวจดูนับเงินดีๆนะ ระวังลูกน้องมันจะจุบเงินนะ ต้องระวัง หรือแม้แต่เราไปซื้อของไปทำอะไรช่วงเนี้ย ต้องดูด้วยนะ นับเงินให้มันครบๆรวมไปถึงการขายของออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์ ขายของออนไลน์ช่วงนี้งดปลายทางทุกกรณี มีเกณฑ์ลูกค้าจะไม่จ่าย หรือใครที่ซื้อช้อปปิ้งออนไลน์ช่วงนี้ระวังของที่ได้ไม่ตรงปกนะคะ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ศัตรู มันเป็นไพ่คนไม่ดี คนแทงข้างหลัง คนคิดร้าย คนปองร้าย อีกความหมายหนึ่งหมายถึงเจ้ากรรมนายเวร วัตถุมงคลเสริมดวงคนวันอาทิตย์ คนมันเกลียด เราก็ต้องทำให้คนมันรัก ผีมันเกลียดเรา เราก็ต้องทำให้ผีมันรัก เจ้ากรรมนายเวรเขาโกรธเรา เราก็ต้องทำให้เขาหายโกรธ เพราะฉะนั้นกอดกันไว้ รักกันไว้ดีกว่า นาคบาศสะท้อนสิ่งไม่ดี ป้องกันคุณไสย ป้องกันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้าตัวเรา กอดกันรักกัน เสริมความรัก เสริมความเมตตา เสริมความเอ็นดู เป็นที่รักของเทวดา ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เป็นที่รักของเจ้ากรรมนายเวร ความรักใครร่อแร่ระหองระแหงบูชาแล้วดี นาคสองตัวเนี่ยหัวสองอันนะมันกลืนกันอยู่ มันกินกันอยู่ มันกินหางกันอยู่ มันกอดมันรัดกัน ใครกลัวโดนหักหลัง ใครกลัวโดนมือที่สามบูชาแล้วดี หรือใครตอนนี้สถานการณ์ความรักไม่ค่อยดี ลองพกติดตัวไว้แล้วจะดี ใครเก็บเงินไม่อยู่ ใครเจ้าสำราญ ใครสรรหาแต่เรื่องใช้เรื่องจ่าย หาความสุขด้วยเงินแล้วเก็บเงินไม่อยู่เนี่ย บูชาแล้วดี ชุดนี้ 239 บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง ย้ำ 239 บาทไม่มีเก็บปลายทาง อยากได้ให้แคปหน้าจอแล้วทักหาว่าหนูอยากบูชาพญานาค พร้อมจัดส่งให้ทุกวัน แคปหน้าจอไว้ได้เลย ทำบุญช่วงนี้ไถ่ชีวิตสัตว์ บริจาคเลือด หรือทำบุญกับโรงพยาบาล สิ่งสำคัญช่วงนี้แผ่เมตตาบ่อยๆ โดยเฉพาะอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เช้าเย็นทำทุกวันติดต่อกัน 6 วัน แล้วจะดีขึ้น แค่แผ่เมตตาอย่างเดียวนี่แหละใช้ได้แล้ว ขออโหสิกรรมแผ่เมตตา ที่เหลือแล้วแต่สะดวกจะไปปล่อยปลาจะไถ่ชีวิตสัตว์จะไถ่ชีวิตโคกระบือใครแข็งแรงไปบริจาคเลือดเสริมดวงสุขภาพระวังขี้ลืมความจำไม่ดีภาวะอัลไซเมอร์ 2. อุบัติเหตุโดยเฉพาะเรื่องของขาเข่าเท้าระวังเลือดตกยางออกดูดวงส่วนตัวเช็คดวงได้เลยช่วงนี้เริ่มต้นไพ่ยิปซี1คำถาม39 บาทกดแชร์พิมพ์สาธุ106ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะสวัสดีค่ะ